รู้ยังไงท่านคะ รู้ไงคะ เวลานั่งเนี่ย คนทำวิปัสสนาเนี่ยรู้ยังไงถึงจะเรียกว่าทำถูกวิปัสสนารู้ยังไง เวลานั่งเนี่ยรู้ไง อ่าบางท่านบอกว่ารู้สึกรูปที่นั่ง รู้ในรูปที่นั่งได้ไหม ถูกไหม ถูกหรือยัง ฮะ ได้ไหม อ่า คือว่า ต้องรู้สึกตัวค่ะว่าดูอะไร เวลานั้นน่ะต้องรู้สึกตัวว่าดูอะไร อย่าลืมอย่าไปรู้แต่เพียงว่านั่งนั่งเฉยๆเนี่ยนะคะต้องทำความรู้สึกตัวอันนี้เป็นความสำคัญมากทีเดียวที่ฉันหนักใจอยู่ก็หมายถึงว่าความรู้สึกตัวเท่านั้นแหละท่านผู้เจริญวิปัสสนาเนี่ย จะ ทำไม่ได้หรือไม่ทำ นี่เท่านี้แหละถ้าได้อันนี้แล้วแล้วก็จะไม่ยากเลยนะ คือจะต้องรู้สึกตัวว่าเวลานั้นมาดูรูปอะไร ดูนามอะไร ใช่ไหมคะอย่างนี้แหละ ถ้าเวลาได้ยิน ทำไง เวลาได้ยิน นะทำความรู้สึกตัว มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกว่าอย่างไรนะเวลาได้ยิน ฮะ อ่านั่นสิรู้สึกว่ายังไงในเวลาได้ยิน อ่ารู้สึกในเวลาทางหูเนี่ยมาได้ยินเราก็จะต้องกำหนดนามที่ได้ยินใช่ไหม แล้วก็กำหนดนามที่ได้ยินเนี่ย ก็ต้องทำความรู้สึกตัวว่าดูนามที่ได้ยิน ใช่ไหม อย่างนี้ อันนี้ทีนี้ก็การที่ดูรูปก็ดีดูรูปนั่งก็ดีดูทำไม ดูทำไม หรือจะไปดูดูนามที่ได้ยินก็ดี จะดูทำไม ดูรูปก็ตามดูนามก็ตามดูทำไม ดูทำไมคะ ฮะ ดูทำไม คนที่เคยทำกรรมฐานมาแล้ว ฮะดูทำไมคะ ฮะ นั่นสิ ฮะ อ่าดูให้รู้ว่าเป็นรูปอันนั้นเป็นรูปอันนั้นเป็นนามใช่ไหมดูให้รู้ว่ามันเป็นรูปเป็นนามไม่ใช่เป็นเราอันนี้แหละดูเท่านี้แหละ ดูให้รู้อย่างนี้ ไปดู ไปกำหนดเพื่อให้มีสติใช่ไหมกำหนดทำความรู้สึกกำหนดเพื่อจะให้มีสติสำรวม จะได้จิตใจสงบ ถูกไหม ถ้าทำความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นในเวลากำหนดนะถูกไหม ไม่ถูกนะ ทุกท่านให้เข้าใจนะ ถ้าไปกำหนดอะไรแล้วเราก็ไปทำความรู้สึกว่ากำหนดเพื่อจะได้ให้จิตใจสงบอยู่ไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านถ้าจะกำหนดเพื่ออย่างนี้แล้วก็ผิดนะ ผิดของวิปัสสนา อ่าผิดของวิปัสสนานี่ขอให้เข้าใจอย่างนี้ด้วย ต้องกำหนดเพื่อจะให้รู้ว่าเป็นนามเป็นรูปนะคะเมื่อรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปแล้วก็จะได้เข้าถึงทิฏฐิวิสุทธินี้แล้วก็จะได้ต่อไปได้แล้วต้องเข้าถึงอันนี้ก่อน เมื่อเข้าถึงอันนี้ถ้าทำไงจะเข้าถึงได้ก็ต้องกำหนดนามรูปนี่ ถ้าเราไปกำหนดนามรูปกำหนดทำไมก็กำหนดจะให้รู้ว่าเป็นนามเป็นรูปนี่แหละ เขาให้ไปเรียนหนังสืออีกให้ไปเรียนทำไม เขาไปเรียนเพื่อจะให้อ่านหนังสือออก จะได้รู้หนังสือนั่นแหละนั่นนั่น อันนี้แหละค่ะต้องเข้าใจ เพราะงั้นจะกำหนดนามอะไรหรือรูปอะไรก็ไม่ว่า แต่ว่าก่อนอื่นที่จะรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปน่ะ ต้องเรียนก่อน ท่านจะต้องรู้ในปริยัติก่อนว่า อันนั้นมันเป็นนามหรือเป็นรูปอันไหนเป็นนามอันไหนเป็นรูปต้องเข้าใจดีซะก่อนแล้วเวลากำหนดจึงจะรู้ว่ากำหนดรูปอะไรกำหนดนามอะไรต้องรู้จักนามจากรูปก่อน ถ้าไม่รู้จักนามจากรูปซะก่อนแล้วเวลากำหนดก็ไม่รู้ว่ากำหนดนามอะไร กำหนดนามหรือรูปก็ไม่รู้ถึงแม้กำหนดรูปก็ยังไม่รู้ว่ารูปอะไร กำหนดนามก็ไม่รู้ว่านามอะไร เพราะฉะนั้น กำหนดรูปอะไรนามอะไร ทิ้งไม่ได้เลยนะคะ กำหนดรูปเฉยๆไม่ได้ เช่นอย่าง เรากำหนดว่ารูปนั่งรูปนั่ง อย่างนี้ ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะเสียปัจจุบัน หรือเราจะกำหนดว่านั่งเนาะนั่งเนาะ ได้ไหม นั่งเนาะนั่งเนาะได้ไหม ได้ไม่ได้ เพราะอะไรถึงไม่ได้ นั่นคือเพราะอะไรถึงไม่ได้แล้ว เราจะเข้าถึงทิฏฐิวิสุทธินามรูปะวิเศษญาณได้ไงนั่งเนาะนั่งเนาะนั่งเนาะแล้วจะรู้ไหมว่านั่งเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม ฮะ ไม่รู้ใช่ไหม นั่งเนาะนั่งเนาะรู้ว่านั่งไอ้นั่งเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนามไม่รู้เมื่อไม่รู้แล้วนามรูปะปริเฉทญาณจะเกิดได้ไหม ไม่ได้นี่สินี่นะคะมันต้องมีเหตุผลทั้งนั้นแหละที่ทำน่ะไม่ใช่ว่าทำไปแล้วทำไปแล้วโดยไม่รู้เหตุผลทีนี้มันก็ลำบากนะไม่อยาก มีคนอยู่หลายคนเนี่ย อ่ะ ไปตามไปตามคุณชัยวัฒน์ให้ทีได้ จะบอกกับใครคนหนึ่งฉันบอกวันไปตามคุณชัยวัฒน์ไปเถอะ แต่ว่าคุณน่ะก็ไม่รู้ คุณชัยวัฒน์มีคนไหนก็ไม่รู้ หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้ แล้วไปตามถูกไหม ถูกไม่ถูก ไม่ถูกใช่ไหมเพราะอย่างนั้นให้กำหนดรูปกำหนดนามอะรูปอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่รู้สักก่อนว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามไอ้ ไอ้ลักษณะอย่างนี้ไอ้รูปร่างอย่างนี้นะสภาวะอย่างนี้เป็นรูปหรือเป็นนามรูปอะไรนามอะไรเราก็ไม่รู้นี่ก็ให้ไปตามก็ไปตามไม่ถูกก็ไปตามไม่ได้คนไหนก็รู้คุณชัยวัฒน์ก็เป็นคนเหมือนกันหมดแหละ แต่ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันต่างกันเออไม่รู้คนไหนเป็นคุณชัยวัฒน์แล้วก็ตามมาก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะที่เรารู้ว่าคนนี้ไม่ใช่คนนั้น เป็นคนเหมือนกันจริงแต่ว่าคนนี้นะไม่ใช่คนนั้นน่ะรู้ได้ยังไง ไม่ใช่คนเดียวกันนะ รู้ได้อย่างไร ฮะเพราะลักษณะมันต่างกันใช่ไหมคะอ่าแต่ตัวหนังสือเหมือนกันทำไมถึงรู้ว่าตัวกอไม่ใช่ตัว ฮะ ตัวขอนี่ไม่ใช่ตัวงอ รู้ได้ไง ฮะ อ่านี่เพราะลักษณะมันต่างกันเพราะการที่กำหนด รู้ลักษณะต่างกันนี่เอง ก็เป็นเหตุที่จะ ให้เรา ทำลายฆนสัญญา ออก ใช่ไหม เนี่ยทำลายฆนสัญญาด้วย แล้วก็ให้เข้าถึงนามรูปแต่ละอันละอันด้วย แต่นี้เมื่อรู้แล้วทั้งหมดเป็นนามรูปทีนี้การกำหนดของเราทั้งหมดมันก็ไม่มีอื่นเพราะในโลกนี้มันก็มีแต่นามกับรูปเท่านั้น ทีนี้เราก็รู้ว่าโอ้ทุกอย่างมีแต่นามกับรูปทั้งนั้นแต่เพราะถ้าไม่กำหนดอย่างนี้นามอะไรรูปอะไร สั่งนักสั่งหนาต้องรู้ว่ากำหนดนามอะไรรูปอะไร ว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าโดยมาก คนกรรมฐานเนี่ย ไม่ไม่ค่อยจะไปกำหนดอย่างนั้นอ่า ไม่ค่อยอะไม่ค่อยกำหนดอะก็กำหนดนั่ง รู้ว่านั่ง อ่าอย่างเงี้ย กำหนดนั่งไปเฉยๆนะไอ้นั่งมันเป็นรูปหรือเป็นนาม ในในเวลาที่กำหนดแต่รู้ไหม ว่านั่งเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ทีนี้ไม่รู้อย่างนี้เลย ก็ไม่ไอ้รูปนามก็ ก็ไม่ขึ้นไปเป็นกรรมฐานเข้าถึงนามรูปะวิเศษญาณก็ไม่ได้ เข้าถึงไม่ได้เมื่อเข้าถึงไม่ได้แล้วทิฏฐิวิสุทธิก็ไม่มีหวังที่จะได้ เนี่ยอันนี้ขอให้เข้าใจเหตุผลได้ด้วยนะคะแต่เวลาพูดนี่นะเข้าใจนะฉันเชื่อว่าท่านผู้ฟังทั้งหมดเนี่ยต้องเข้าใจ แต่ว่าเวลาไปทำเนี่ย ไม่ทำให้มันตรงกับความเข้าใจเราเข้าใจมาว่าอย่างนี้อาจารย์สั่งให้ทำอย่างนี้ทีนี้เวลาที่เรากำหนดไปนะเรากำหนดอย่างนั้นหรือเปล่า ทำความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าต้องสังเกตอย่างนี้ เข้าใจในเวลาพูดอย่างหนึ่งพอไปทำแล้วมันก็ทำไปอย่าง ตอนนี้ก็มันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ ก็เป็นจะมีหน้าที่บอกก็แล้วแหละ และเวลาไปทำนะก็ต้องไปทำเองเลยไม่ใช่เราไปทำให้ได้อะไรถ้าเราไปทำให้ได้ก็สบายไม่ต้องไปทำเอง แล้วแหละก็มันต้องแล้วแต่ว่า เข้าใจแล้วก็ไปเวลาไปทำให้ตรงกันกับความเข้าใจต้องสังเกตต้องจำได้ต้องเข้าใจว่าอาจารย์สอนมาว่าเวลานั้นต้องให้กำหนดอย่างนั้นให้ทำความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเวลากำหนดก็ต้องกำหนดตามนั้นทำความรู้สึกอย่างนั้นให้ตรงกับที่เข้าใจมา ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะคะไม่มีอะไรสงสัยแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นความสำคัญเบื้องต้น ของผู้ทำวิปัสสนานี้น่ะ ขั้นแรก ต้องรู้นามรูปก่อน ขั้นที่สองต้อง เวลาอาจารย์สอน ต้องทำความเข้าใจสอนให้ปฏิบัติยังไงสอนให้ทำยังไงต้องทำความเข้าใจต้องเข้าใจให้ถูกตรงกัน เข้าไว้ในใจ เรียกว่าโยนิโสมนสิการ อันนี้เป็นความ เป็นความสำคัญนี่ อันนี้เข้าใจสำคัญมากนะคะคือว่าถ้าเราได้เข้าใจมาแล้วแล้วก็ เวลาทำนั้นอ่ะการกระทำของเราก็ไม่ประกอบกับความเข้าใจที่ถูก ใช่ไหม แล้วทำให้ถูกได้ไหม ทำให้ดีได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมไม่ว่าจะทำอะไรคุณจะทำอะไรทุกอย่างทำโต๊ะทำเก้าอี้ทำอะไรคุณต้องเข้าใจอย่างนั้นจะตัดไม้สักแผ่นหนึ่งคุณก็ต้องเข้าใจก่อนแล้วใช่ไหม ว่าจะตัดไม้เนี่ยเพื่อจะทำยังไงแล้วไม้เนี่ย ที่จะเอาไปทำตรงนั้นใส่ตรงนั้นเนี่ยจะต้องบากอย่างไร ต้องเข้าใจไหม ต้องเข้าใจใช่ไหมถึงจะทำถูกแล้วถ้าไม่เข้าใจแล้วตัดลงไปยาวแค่ไหนก็ไม่รู้สั้นแค่ไหนก็ไม่รู้จะต้องตัดยาวเท่าไหร่ไม้ที่จะต้องตัดเนี่ยแค่ไหน แล้วถ้าบากแล้วจะต้องบากอย่างไรและบากตรงไหน ต้องรู้นี่ต้องมีความเข้าใจเข้าไปทำด้วยต้องไปประกอบด้วยถึงจะทำได้ดี ไม่รู้เขาให้ตัดไม้ก็ตัด เขาจะใส่ตรงนี้จะต้องวัดยาวเท่าไหร่สั้นเท่าไหร่แล้วให้บากไม้เพื่อจะเอามาเข้าตัวไม้นี้ก็ต้องรู้บากยังไงนี่อันนี้เราต้องเข้าใจมาแล้วต้องเรียนมาแล้วเหมือนกันกับทำวิปัสสนา ดิฉันว่าไม่น่าจะยากเลย แล้วก็ไม่ต้องซื้อต้องหาด้วย ทำบ้านยังยากกว่า ถ้าต้องหาเงินไปซื้อไม้ ใช่ไหม ไม่มีไม้ก็สร้างไม่ได้ใช่ไหม นี่ยังยังดิฉันว่าจะยากกว่าทำวิปัสสนานะ ถ้าพูดถึงมาแล้วอาจจะทำดีแล้วไม่ดีอีกเรื่องแต่ถ้าพูดถึงว่าการทำแล้วนี่การทำวิปัสสนานี่เอานามรูปมาทำนามรูปนี่ก็ไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องลงทุนด้วยใช่ไหม ไม่ต้องซื้อหาใครไม่ต้องไปขอแรงไม่ต้องไป ขอเล่าใคร อยู่ที่เราเนี่ยทุกอย่างเลยอยู่ทุกเมื่อทำเมื่อไรก็ได้ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาไม่ต้องลงทุนแม้ไม่มีทุนสักสตางค์เดียวก็ยังทำได้วิปัสสนาใช่ไหม บ้านเดียวเราไม่มีสักสตางค์เลยทำบ้านได้ไหม ไม่ได้เลยใช่ไหม ที่จริงเป็นของง่ายๆนะ แต่ว่าคนไม่ค่อยชอบชอบยากๆ ท่านไม่มีอะไรนะคะ เนี่ย ท่านนี่แหละฟังมานานหลายปีแล้วใช่ไหมฮะ สิบกว่าปีนะฮะ ตั้งแต่แรกพุทธสมาคมเปิดใหม่ๆใช่ไหม แล้วก็ไปทำ ปฏิบัติท่านก็ทำนะคะแต่ท่านก็บอกว่าท่านยังทำไม่ถูก ก็เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ทีแรกเนี่ยถ้าเข้าใจถ้าเข้าใจแล้วเราก็ต้องทำถูกนะคะไม่ว่าอะไรคนที่ทำอะไรผิดน่ะ ก็เป็นเครื่องหมายให้เรารู้ถึงความเข้าใจว่ายังไม่ถูกใช่ไหม อ้าวทำไม่ถูกทำผิดไปแล้วไม่ดีตรงนี้ผิดไป เพราะไอ้ความผิดที่แสดงออกมาเนี่ยออกมาจากไหน ออกมาจากความเข้าใจของเรา ถ้าความเข้าใจของเราผิดนี่ไอ้ที่แสดงไอ้การงานที่แสดงออกมามันก็ผิดตามความเข้าใจใช่ไหมล่ะ ถ้าเรา การงานที่แสดงออกมานั้นถูกต้องดีก็แสดงออกมาจากความเข้าใจของเรานี่แสดงว่าความเข้าใจของเราถูกแล้วจึงทำได้ดี เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจก่อน ลงมือทำงานเป็นขั้นที่สอง และผลของการงานเกิดขึ้นเป็นขั้นที่สาม ดีแล้วนะคะไม่มีใครสงสัย ลองนั่งทำวิปัสสนาดูบ้าง สักห้านาที <laughs> ผูกให้ตรงมาตามนี้ ก็ไม่ยากเลยจริงๆ คนที่เขาหาเงินมาสร้างบ้านสร้างช่องยากจะตายไปต้องลงทุนลงรอน
ยังดูยังดูรูปนั้น เราไปหลับตาดูลืมตาดู
หลับก็ได้ลืมก็ได้ หลับก็ได้ลืมก็ได้ เราให้รู้สึกอยู่ในท่านั้นน่ะ รู้สึกอยู่ในท่าที่นั่ง ถ้าคนหลับตาแล้วรู้ไหมว่านั่ง รู้ไหมคะ ถ้าท่านหลับตาได้แล้วกัน เวลาเนี่ยหลับตาใช่ ท่านนั่งหรือท่านยืน คะ ทำไมรู้หลับตาแล้วก็ยังรู้ใช่ไหม อ่าเพราะว่ารูปนั่งไอ้ท่าที่นั่งเนี่ยมันไม่ใช่รู้ด้วยตา มันรู้ด้วยใจ เพราะงั้นจะหลับตาหรือลืมตาน่ะแล้วแต่สะดวก หลับตาก็ได้บางคนถ้าหลับตาแล้วก็จะเห็นท่าที่นั่งมันชัด แต่ลืมตาแล้วมันจิตมันจะตกไป ในอารมณ์ทางตา
พออะไรผ่านมามันค่อยตามมา
ก็หลับตาก็ได้นี่คะ หลับตาก็ได้
พออะไรผ่านดูใจดูใจ
ค่ะ ค่ะนั่งก็หลับตาได้ แต่ถ้าเดินแล้วก็อย่าหลับ บางคนเดินก็หลับตาแล้ว แล้วหลับตา เดิน เออทีนี้หลับที่แรกหลับก็งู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 ไปก่อนนะทีนี้พอหลายวันก็เดินกันนานเหมือนกันเออเดินไปได้แต่ว่าไม่ถูก ไอ้ใจมันว่าแกนี่ ไหนมันจะไปรู้ในรูปที่เก้ากับเอารูปแล้วไหนจะไปใช้เราฟังว่าเออเดี๋ยวมันจะไปสะดุดอะไรเดี๋ยวมันจะไปเดินอะไรเนี่ย แต่ถ้านั่งแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันอยู่ที่เดียวหลับตาก็ได้นอนก็ได้ค่ะ ยืนก็ได้แต่เดินแล้วก็ไม่ได้
แล้วบางบางครั้งเนี่ยบางวันไปดู มันทำมานานแล้วเราจะรู้สึกว่าไอ้ลูกที่ตัวนั่นเขาต้องไปดูมันไปดูไอ้ลูกที่อะไรมันสร้างขึ้นมาใหม่
มันเป็นฉายออกมาเป็นภาพอีกกัน
ไอ้เราไปเอาไอ้ลูก ไอ้ลูกที่ไอ้ไอ้ไอ้ลูกที่ใจมันนึกมันขึ้นมาหน่อย
อ่ะ
นะลูกให้ลูกที่ใจมันขึ้นมาใหม่ไอ้ลูกที่
ก็ ก็นั่นน่ะสิมันเป็นภาพขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่ง
อ่ะ
รู้ภาพขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนั่น
ไอ้ลูกอีกตัวควรจะรู้ไหม
เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นรู้เปล่า
อ่ะโง่ไม่รู้
อ่าไม่ใช่ต้องมีเหตุสิคะอ่า
ลูกที่ใจเรา
ไม่ใช่ไม่ได้รู้รูปที่นั่งเวลานั้น
ต้องเข้าใจว่าลูกได้ลูกได้ลูกได้
ก็นั่นไอ้นั่นมันมันเกิดมามันเกิดมาอีกอันหนึ่งแล้วใช่ไหมมันเกิดมาอีกอันหนึ่งแล้วมันเกิดมีภาพนั่งขึ้นมาอีกรูปหนึ่งที่ใจเนี่ยเห็นภาพนั่งขึ้นมาอีกภาพหนึ่งต่างหากใช่ไหมล่ะที่เป็นอย่างนี้ทีนี้ไอ้ความรู้มันก็ไปรู้อยู่ในภาพที่นั่ง ใหม่ใช่ไหมภาพที่เกิดขึ้นมาจากจะเป็นนิมิตอะไรก็ตามแต่เกิดขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เนี่ยที่เป็นเช่นนี้แหละเพราะอะไร ทราบแล้วค่ะเป็นเพราะสมาธิทำไมถึงต้องไปเป็นสมาธิอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่า ไม่ได้รู้ในท่าที่นั่ง เวลานั้นท่านทิ้งไปแล้ว ท่านทิ้งความรู้สึกตัวที่ดูในท่าที่นั่งอยู่ รู้ไหมล่ะคะ ถ้าท่านยังรู้สึกตัวอยู่ว่านั่งอยู่หรือดูในรูปที่นั่งรู้อยู่ในท่าที่นั่งแล้ว ไม่มีเลย ภาพอื่นจะมาปรากฏไม่ได้เลย แต่ถ้าอย่างนั้นนั่นแหละท่านนึกว่าท่านรู้อยู่ ท่านเข้าใจว่าท่านยังดูรูปนั่งอยู่ใช่ไหมท่านยังรู้อยู่ในท่าที่นั่งแต่ที่จริงกล่าวท่านไม่รู้แล้ว ท่านไม่รู้แล้วค่ะทีนี้พอรู้สึกตัวอย่างนี้ขึ้นมาท่านก็รู้สึกว่าอ้าว นี่ให้รู้ว่านี่เราทิ้งทิ้งแล้วเราไม่รู้สึกตัวในท่าที่นั่งแล้วอันนี้เรากลับมารู้สึกใหม่แล้วไอ้รูปนั้นมันก็หายไปเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวว่าไม่รู้คิดว่ายังรู้อยู่ถ้าถามก็บอกว่ายังรู้อย่างนี้ด้วย ถามก็บอกยังรู้อยู่ รู้อยู่ที่ไหน นั่งอยู่ที่ไหน นั่งอยู่ที่นี่ค่ะ นั่งอยู่ที่ใจเขาชี้ไปที่ใจ ก็อะไรก็เขานึกที่ใจเนี่ยใจเขานึกว่านั่ง นั่ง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 อย่างนี้ใจเขานึกอย่างนี้เขาเลยว่านั่งอยู่ที่นี่ นี่ ทีนี้ก็จิตมันก็รวมเข้ามันอยู่กับอาการที่นึกนั่นแหละมันอยู่กับที่นึกมันไม่ได้มาอยู่ในท่าที่นั่ง มันอยู่กันนึก ตรงนี้ภาพนั่งมันก็เลย ปรากฏขึ้นมาใช่ไหมคะ ถ้ามาอยู่ในท่าที่นั่งแล้วมารู้สึกในท่าที่นั่งแล้วไม่มีรู้ไม่มีภาพนั้นไม่มี ไม่มีปรากฏเลย อ๋อเคยทำเห็นภาพนั่งขึ้นมานะ ทำให้ถูกใหม่ นี่จนกระทั่งเข้าใจดีแล้วทีหลังมันก็ไม่ตกไป เดินกันนั่นแหละเกิดดูไม่ถูกเกิดอะไรจะอะไรนะไม่รู้ว่านั่งอยู่ที่ไหนดูนั่งดูยังไงอะไรอะไรเนี่ยเกิดเป็นพิธีรีตองอะไรขึ้นมากมาย ถ้าไม่มีพิธีอะไรเลยแล้วก็ถ้าตามปกติแล้วก็ บางทีเนี่ย ไม่ถึงเจ็ดวันก็จะได้ วันเดียวก็ได้ นะ พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยท่านไปดูอะไร ท่านดูนิดเดียวท่านก็เห็นนี่ดูสิ ท่านก็เห็นได้ แต่ทีนี้โดยมากมันมีพิธี พิธีมากไป
แล้วไม่อยากเป็นพระอานนท์นะพระอานนท์ ถ้าสำเร็จมหาพระอรหันต์ตอนขณะเองขณะเองตาย
อ่าสัมปชัญญะ
อันนี้เราก็อยากทราบว่าขณะที่เองตายจะเห็นรูปเห็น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 รูปเห็นรูปเห็นรูป
ก็เอ็นยกเอี้ยวงอ รู้ได้นั่นไหมคะ ก็กำลังเอ็นลงไปนี่ก็รู้สัมปชัญญะบัพพะ ในตาเกิดหลอกนี่แลไปทางไหนก็รู้ได้ จะแลตรงหรือแลซ้ายหรือแลขวาก็ยังรู้ได้ ถ้ากำหนดนะทำไมจะรู้ไม่ได้แต่ถ้าไม่ได้กำหนดก็รู้ไม่ได้รู้ไม่ใช่รู้ไม่ได้รู้ไม่ทัน นั่นท่านอยู่ใน สัมปชัญญะบัพพะพระอานนท์ ก็เลย ท่านก็รู้ได้ในขณะที่เอนลงไปแต่ว่าไม่ได้ปล่อยกรรมฐานไหมคะ พระอานนท์ท่านไม่ได้ปล่อยกรรมฐาน ท่านปล่อยแต่ความต้องการเท่านั้นเอง คือความต้องการนี้เท่านั้นแหละ แต่ก่อนนี้ก็มีความต้องการแรงกล้าไอ้ตัณหามันก็เข้าไปอาศัยอยู่ก็ไปปิดบังเสียปัญญานั้นก็เปิดไม่ออกอย่างนี้ความเพียรก็ทำไปประกอบไปกับความต้องการคือตัณหานั้นด้วยทีนี้ก็เข้าไปบังปัญญาใช่ไหมไอ้ตัณหาคือความต้องการนั่นแหละ ทีนี้ท่านก็ เวลาที่ท่านที่ท่านจะสำเร็จน่ะเห็นว่าเพียรเท่าไหร่ก็ไม่ได้แล้วก็เลิก ท่านเลิกความเพียรคือความต้องการที่จะได้เท่านั้นเอง ท่านเลิกความต้องการเท่านั้นแหละ พอเลิกความต้องการแล้ว แต่ว่ากรรมฐานท่านยังทำอยู่ แต่ว่าได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่แต่ว่ายังกำหนดอยู่ท่านยังไม่ได้ปล่อยกรรมฐานแต่ว่าความต้องการไม่ปล่อยทีนี้ว่ากรรมฐานยังทำอยู่ใช่ไหมคะทีนี้ ความต้องการไม่มีเข้ามาปิดบัง ความจริงในขณะนั้นแล้ว ไหมล่ะคือกิเลสอะ ไม่ได้เข้ามาปิดบังแล้วทำให้จิตนั้นเศร้าหมองหรือมัว ไม่มีแล้วเพราะความต้องการหมดออกไปจิตนั้นก็ผ่องใส บริสุทธิ์แม้กระจกที่ ใสดีไม่มีฝ้าอะไร นี่ก็ถ้าเอนลงไปท่านยังกำลังทำกรรมฐานท่านมีอยู่ถ้าเอนลงไปสติสัมปชัญญะท่านก็ตามไปกำหนดไปในรูปเอน เท่านั้นแหละ ก็ปรากฏวิปัสสนาก็เกิด เนี่ยการบรรลุรู้แจ้งเห็นจริงก็เกิดขึ้นได้จากรูปที่เอนนั่นเอง ไม่ใช่ไปเห็นที่อื่น นี่วิปัสสนาก็เกิดในรูปนั้นเพราะว่าว่าตัณหาและทิฏฐิไม่ได้เข้าไปบังในที่นั้นแล้วปล่อยแล้วใจเอาออกไป ตามปกติได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปทำไปตามปกติ ถ้ามันหากว่าเราทำใจ ได้ให้เข้าถึงวิสุทธิได้อย่ามีพิธีรีตองอะไรให้มากนักแล้วก็มันก็ก็คงสามารถจะได้ง่ายนะคะทีนี้เรามากอ่ะเข้าไปแล้วมีพิธีตองพิธีตั้งแต่เริ่มเข้า แล้วก็เมื่อเข้าไปแล้วก็ไปมีพิธีในนั้นอีก ไม่ว่านั่งก็ต้องนั่ง มีเป็นพิธีรีตองมานั่งยังไง เดินก็ต้องเป็นพิธีรีตองก็เดินยังไงเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา ต้องมีละต้องเข้าไปละ ต้องเข้าไปในนั้นละ นั่งอย่างนั้นเดินอย่างนั้นกินอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนอนอย่างนั้นไม่รู้ว่าต้องเข้าไปมีไปทำพิธีรีตองในที่นั้นแหละนั่นแหละไอ้นั่นแหละมันตัวบัง บังความจริงก็บังกฎธรรมดา เสีย อ่าไม่มีอะไรนะคะ
จากคราวที่แล้วมาคราวที่แล้วนั้นได้อธิบายไว้ถึงเรื่องเรื่องต้นของผู้จะเข้าวิปัสสนาจะต้องทำอย่างไรบ้างจะต้องมีการเข้าใจอย่างไรบ้างได้พูดไปแล้ววางเป็นหัวข้อหัวข้อไว้ สิบห้าข้อด้วยกัน ทีนี้วันนี้ ดิฉันจะ ดิฉันจะให้เหตุผลที่ว่าสิบห้าข้อที่วางไว้นั้นน่ะว่าต้องทำแต่ว่าการที่จะทำอย่างนั้นน่ะเพราะเหตุผลอะไร ทีนี้แต่ละข้อข้อดิฉันจะ อธิบายให้ทราบเหตุผลว่าว่าการที่ต้องให้ผู้ปฏิบัติทำอย่างนั้นน่ะมีเหตุผลอย่างไรแต่ละข้อละข้อไปนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ท่านก็จะไม่ทราบถึงเหตุผลว่าการที่ทำอย่างนี้เพื่ออะไร แล้วก็จะเป็นลัทธิอันหนึ่งไปซึ่งอาจารย์ชอบใจจะให้ทำอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้น นี่ข้อที่หนึ่งนะคะ บอกไว้ว่าผู้ปฏิบัติ ก่อนที่จะเข้าวิปัสสนานั้นน่ะ ต้องเข้าใจนามรูปให้ดีเสียก่อน ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วจะทำวิปัสสนาไม่ได้ในข้อที่หนึ่งนะคะว่าอย่างนี้ทีนี้ก็จะให้เหตุผล ในข้อที่หนึ่ง ว่าการที่ให้ผู้ปฏิบัติเข้าใจนามรูปเสียก่อนนี้น่ะ มีเหตุผลอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร อันนี้ อันนี้ก็ ขอให้ว่าเข้าใจว่ามีเหตุผลอย่างนี้ค่ะคือว่าการเข้าวิปัสสนานี้ ข้อสำคัญในขั้นแรกทีเดียว จะต้องถ่ายถอนอัตตาตัวตนออกก่อน หรือการถ่ายถอนอัตตาออกแล้วน่ะ จะเป็นอะไร เพราะว่าสภาวะธรรมที่มีอยู่ที่เราปรากฏอยู่นี้น่ะเมื่อไม่ใช่เราแล้ว คืออะไร ก็คือนามกับรูปนั่นเองอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ จะก่อทำวิปัสสนานั้นจึงต้องเข้าใจนามรูปซะก่อนเมื่อเข้าใจนามรูป มีพระนามรูปนี้แหละ เป็นตัวกรรมฐานของวิปัสสนา วิปัสสนา จะต้องเอานามรูปมาเพ่งจะต้องพิจารณานามรูปค่ะ พิจารณาจนรู้ว่า ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ที่ที่ปรากฏอยู่กับเรานี้ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มีแต่นามกับรูปเท่านั้น ไม่ได้มีตัวมีตนในนามรูปนั้นเลยไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลในนามรูปนั้นอันนี้ อ่าอันนี้เป็นตัววิปัสสนาที่ต้องการก่อนอื่นนะคะต้องทราบอย่างนี้ซะก่อน โดยเหตุนี้เอง แล้วเมื่อต่อไป ต่อไปแล้วก็ จึงจะเห็นว่านามรูปนี้น่ะไม่เที่ยงเมื่อเราเพ่งต่อไปจึงจะเห็นว่านามรูปนี้ไม่เที่ยงหรือเป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตาการที่จะเห็นว่านามรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั้นน่ะท่านทั้งหลาย ทุกท่านน่ะทราบกันอยู่แล้วว่าวิปัสสนาเนี่ยต้องเห็นนามรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะคะนี่เข้าใจกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงของนามรูปนั้นน่ะ เราจะไปพิจารณาที่ไหน เราจะไปดูอะไรที่ไหนเราก็ต้องดูที่นามรูปนั่นเองเพราะเมื่อต้องการจะเห็นนามรูปก็ต้องไปดูที่นามรูปนั่นเองถึงจะรู้ความเป็นจริงของนามรูปโดยเหตุนี้ ผู้เข้ากรรมฐานถ้าไม่เข้าใจนามรูปก็ก่อนแล้ว ก็ไปจะไปดูนามรูปหรือจะไปพิจารณานามรูปนะไม่ถูกแน่ค่ะพิจารณาไม่ได้เพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นนามไม่รู้ว่าอะไรเป็นรูป อันนี้ เพราะอันนี้จึงจำเป็น ที่จะต้อง ผู้จะเข้าวิปัสสนาจึงต้องเข้าใจนามรูปซะก่อนนะคะ ถ้ามิฉะนั้นเราก็จะเอาเราออกไม่ได้เลย นี่ข้อหนึ่งนะคะข้อสองเมื่อทำความเข้าใจในนามรูปดีแล้วก็ลงมือกำหนดนามรูปในขณะปัจจุบันเสมอ ข้อสองว่าอย่างนี้ ทีนี้การที่ ลงมือกำหนดนี่ก็กำหนดนามรูปก็ผู้ปฏิบัติเนี่ยเวลาที่ ไปทำกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เขาให้ไปดูนามรูปเขาให้ไปพิจารณานามรูปต้องเข้าใจหน้าที่ว่าที่เข้ามาเข้าวิปัสสนานี่แหละ เข้ามาทำจะทำอะไรเข้ามาทำอะไรนะ เข้ามาพิจารณานามรูป เพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีนามรูปนี้ ติดตามอยู่ในความรู้สึกเสมอในเวลาเข้าวิปัสสนาถ้าขณะใดไม่มีนามไม่มีรูปขณะนั้นต้องรู้ รู้สึกเถอะให้ทำความรู้สึกว่าอันนั้นผิดคือจิตนี้ตกจากทางไปแล้ว ผิดไปเพราะไม่มีนามรูปดูเหมือนอย่างเขาให้เขาให้ท่านไปอ่านหนังสือใช่ไหมคะ เขาให้ท่านไปอ่านหนังสือเนี่ย ท่านจะต้องมีตัวหนังสือนั่นแหละรับรองเสมอ ถ้าท่านจะไปอ่านเฉยๆโดยไม่มีตัวหนังสือเนี่ย อ่านไม่ออกค่ะท่านจะอ่านหนังสือไม่ออกเลยถ้าไม่มีตัวหนังสือถึงแม้จะจำได้ตั้งแต่กอไก่ไปจนถึง